สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมา เลยนะมาช่วยกันแค่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณหนูหนู วันนี้เป็นยังไงบ้างคะ สบายดีกันไหมคะ ตอบสิคะวันนี้สบายดีไหมเอ่ยแม่มดตัวน้อยน้อย ตอบแม่มดมาเดี๋ยวนี้สบายไหมคะเด็กๆวันนี้เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆเป็นยังไงคะ วันนี้เป็นยังไงตอบสิตอบแม่มดมาเดี๋ยวนี้ อ่ะไม่ตอบเหรออ่ะเดี๋ยวแม่มดแปลงกายเป็นคุณครูคนสวยก่อนนะคะ เวมเวม เป็นใครคะเด็กๆรู้ไหมคนนี้เป็นใคร เป็นใครคะตอบสิคะเป็นใครคะ คุณครูคุณครูอะไรคะ คุณครูแจงคุณครูแจงมีลักษณะยังไงเอ่ย เป็นยังไงคะ คุณครูเป็นยังไงลูก อ่ะเจอคุณครูต้องทำยังไงคะ
สวัสดี
ทีนี้เรามาโรงเรียนเราเจอคุณครูทำยังไงคะหนูหนู ตะล็อกต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กเรามาโรงเรียน สวัสดีค่ะเด็กๆเด็กๆล่ะคะ สวัสดีค่ะ น้องไก่น้องไข่เป็นยังไงคะวันนี้อากาศดีไหมคะ โอ้ดีเหรอคะ ตอนนี้ก็ใกล้หน้าหนาวแล้วเด็กๆต้องดูแลสุขภาพใช่ไหมคะ มาโรงเรียนต้องใส่อะไรคะลูก ใส่เสื้อกันหนาว เพื่อให้ร่างกายอบอุ่นใช่ไหมคะ ใช่ วันนี้เราจะมาทำกิจกรรมอะไรดีเอ่ย ทำอะไรคะเด็กๆอยากเรียนอะไรเอ่ยตอบคุณครูสิคะตอบคุณครูเจงคนสวยเดี๋ยวนี้ ตอบสิคะลูกอยากเรียนอะไรคะ เรียนอะไรเลยลูก อยากเรียนอะไรคะ วิชาภาษาอังกฤษ ว้าว โอเคโอเคภาษาอังกฤษโอเค
โอเค
โอเค โอเคเดี๋ยวคุณครูจะสอนให้นะคะ พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
ค่ะพร้อมนะคะเด็กๆอยากเรียนภาษาอังกฤษ รอคุณครูแจงแป๊บหนึ่งนะคะคุณครูนั่งรอก่ อนเด็กๆรอคุณครูไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวคุณครูมาค่ะ เอาละ เด็กๆอยากเรียนภาษาอังกฤษใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเค อันนี้เป็นบัตรคำภาษาอังกฤษ คุณครูก็มีภาษาอังกฤษมาฝากเด็กๆ พูดตามครูเจง Good morning Good morning สวัสดีตอน ค่ะ สวัสดีตอนเช้า Good afternoon Yes Good afternoon สวัสดีตอนบ่ายเด็กๆฟังนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะแปลงร่างเป็นอะไรดีเอ่ย เป็นแม่มดเด็กๆอยากได้แม่มดอีกแล้วแม่มดใจดีไหมคะ แม่มดของคุณครูเจงใจดีที่สุดในโลกเดี๋ยวคุณครูมานะคะต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กคุณครูจะกลับมาสอนภาษาอังกฤษต่อนะคะแป๊บนึง แม่มดติดภารกิจน่ะแม่มดต้องไปช่วย เด็กๆที่อื่นสอนหนังสือ แม่มดส่ง ใครมาเอ่ยวิ่ง ใครคะ คุณหมอหรือนางพยาบาล nurse นางพยาบาลอ่ะวันนี้คุณหมอใจดีนะคะคุณหมอไม่ฉีดยาเด็กๆใช่ไหมคะ เด็กๆกลัวไหมลูก กลัวทำไมถึงกลัวล่ะคะ คุณหมอใจดี ทำไมถึงกลัวล่ะคะ ไม่กลัวไม่กลัวอ่ะเรามาเรียนภาษาอังกฤษกันเด็กๆรู้จักไหมคะนี่คืออะไร ไม่ใช่ เอาม้าลายปรบมือให้ปื้มหน่อยค่ะ ม้าลายภาษาอังกฤษตัว Z Zebra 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 ออกเสียงดังๆค่ะลูก Zebra ม้าลาย โอเค อะไรอีกคะ ทุกคนต้องรู้จักแน่เลย อะไรคะลูก ลิงภาษาอังกฤษ monkey monkey ลิง ซนเหมือนลิงไหมคะ ไม่ซนเด็กๆที่นี่น่ารักมาก
ผลไม้
อะไรคะลูก
ผลไม้
ดู ผลไม้ ยัญชนะ A A A apple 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 หรือ apple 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 โอเค apple หรือ apple นะคะ เช้าเรามาโรงเรียนเราเจอแสงแดด อะไรที่ให้แสงแดดเราคะ มีแสงในตอนเช้า พระอาทิตย์ตบมือหน่อยค่ะ ตัว S S S sun sun อะไรคะ แปลว่าอะไรคะ
ซันสแน็ค
sun แปลว่าอะไรคะเมื่อกี้
ซันสแน็ค
sun พระอาทิตย์ พระอาทิตย์ เก่งมากตบมือหน่อยค่ะ เยี่ยม B B ball เหมือนกันไหมคะ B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  A L L ball ball ลูกบอล เป็นสีแล้วเนี่ยที่หนูเห็นน่ะ เป็นลักษณะไงมันเป็นยังไงคะ กลม กลมมีสีอะไรบ้างคะที่ลูกเห็น สีอะไรคะ สีชมพู สีอะไรคะลูก ยกมือตอบคุณครูทีละหนึ่งคน นั่งลงก่อน sit down สีอะไรคะใครตอบได้ยกทีละหนึ่งคนก่อน ยกมือขึ้นค่ะ ลูก สีอะไรคะที่หนูเห็น สีอะไรลูก ทีละหนึ่งคนน้องภูมิ สีอะไรคะ สีแดง red ออกเสียงตามค่ะ red สีแดง และสีอะไรอีกคะ สีชมพู ยกมือขึ้นด้วยนะคะ สีทีละหนึ่งคนน้องยิ้ม สีอะไรคะลูก สีชมพู ใช่ไหมคะ สีชมพู pink ออกเสียง pink สีชมพู ที่เห็นสีอะไรอีกคะลูก สีเหลือง yellow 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 สีเหลืองใช่ไหมคะ สีอะไรอีกคะในนี้ยังไม่หมดเลย
สีดำ
สีดำ สีดำ black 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 สีดำนี่เห็นไหมคะ สีอะไร สีดำใช่ไหมคะ อ้าว อันนี้สี pink สีชมพู โอเคตบมือให้หน่อยค่ะ